เรื่องราวของปราโมทและรถสินซันห้างสรรพสินค้าไทย ในคืนนั้นผมติดอยู่ในโกดังเก็บของของห้างสรรพสินค้า และเธออยู่ข้างๆผมมีกันอยู่แค่สองคนเท่านั้น เธอคือผู้หญิงที่ผมแอบมองมาตลอด เป็นเพียงเพื่อนร่วมงานที่ผมคิดว่าสวยงาม แต่ในความหนาวเหน็บจนลมหายใจเป็นไอขาว เราต่างกอดกันไว้ ตอนแรกก็เพื่อความอบอุ่นในร่างกาย แต่เมื่อความสั่นสะท้านของเธอสัมผัสกับหัวใจของผมมากขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของผมก็เริ่มอ่อนระทวยลงก่อน ไม่เป็นไรหรอกค่ะหัวหน้า คำพูดนั้นทำให้ผมไม่อาจยึดมั่นในเหตุผลได้อีกต่อไป ท่ามกลางโกดังที่มืดมิดและพื้นเย็นเฉียบ ผมได้ก้าวข้ามเส้นไปกับผู้หญิงที่ผมเก็บงำความรู้สึกไว้ในใจมานานแสนนาน ผมทำงานที่แผนโกลสติกของห้างสรรพสินค้าใหญ่มาสามปีแล้ว ผมอายุ สี่สิบสอง ปีไม่ได้เป็นคนที่มีความคาดหวังอะไรมากอีกต่อไป สมัยหนุ่มๆ ผมไม่เคยเกี่ยงงานโอที คอยระมัดระวังเจ้านายและดูแลลูกน้อง แต่พออายุเท่านี้ความกระตืออรือร้นเหล่านั้นก็เหือดหายไปหมดแล้ว แค่มาทำงานทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างซื่อสัตย์และกลับบ้านโดยไม่มีเรื่องอะไร นั่นคือทั้งหมดในชีวิตประจำวันของผม และบอกตามตรง ผมรู้สึกว่ามันเพียงพอแล้ว ผมมักจะมาถึงห้างตอนแปดโมงเช้าเสมอ เปิดประตูโกดัง ตรวจสอบสต็อกสินค้า และยกกล่องเข้าออก เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงบ่าย พอประมาณห้าโมงเย็นผมก็บอกลาทีมงานอย่างเงียบๆและกลับบ้าน แต่ละวันก็คล้ายๆกัน และความสงบนั้นทำให้ผมรู้สึกขอบคุณในวันนั้นก็เป็นช่วงบ่ายที่ธรรมดา ผมเดินไปรอบๆห้าง และเดินไปทางแผนกหาร ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเป็นพิเศษ มันเป็นเส้นทางที่ผมเดินเป็นประจำอยู่แล้ว แต่แล้วผมก็สังเกตเห็นใครบางคนยืนอยู่หน้าชั้นวางสินค้า จะพูดให้ถูกคือสายตาผมหยุดลงที่เธอ เอี้ยมสีดำกระโปรงยาวคลุมเข่า ท่าทางที่เธอก้มลงเล็กน้อยเพื่อจัดของและไหล่ที่เรียบร้อย ป้ายชื่อที่ห้อยอยู่ข้างรถเข็นสะท้อนแสงไฟเล็กน้อย และชื่ออ๋อที่เขียนอยู่บนนั้นก็ปรากฏขึ้นในสายตาผมลสินเธอเป็นพนักงานใหม่ในทีมอาหาร อายุ สี่สิบสี่ ปี เธอเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่ถึงเดือน และผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินชื่อเธอแววๆเท่านั้น เธอกำลังจัดกล่องนมท่าทางที่เธอเปิดกล่องตรวจสอบวันหมดอายุ และค่อยๆวางทีละกล่องลงบนชั้นวางสินค้า ช่างสงบเสงี่ยม การขยับไหล่เล็กน้อย เพื่อเปลี่ยนท่าทาง ช่วงเวลาที่เธอดึงผมที่หลุดมาทัดหู แม้จะเป็นการกระทำเล็กน้อย แต่ผมกลับไม่สามารถละสายตาไปได้ง่ายๆ เธอไม่ใช่คนที่สวยสะดุดตา แต่กลับเป็นคนที่ติดอยู่ในใจผมอย่างประหลาด ทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ราวกับกำลังเคาะประตูบางอย่างในใจ ผมอย่างเงียบๆแปลกจัง ทำไมเป็นแบบนี้นะ สายตาที่ตั้งใจจะมองแค่ครู่เดียวกลับไม่ยอมละไป เมื่อเธอหันเสียสัตและขยับไปด้านข้าง ผมก็เห็นเรียวขาที่โผล่พ้นกระโปรง มันเป็นภาพเงาที่ดูแข็งแรงกว่าที่คิด และในขณะนั้นเองคอของผมก็แห้งผาก ผมรีบเปลี่ยนสายตาไปทางอื่น แต่เดินไปไม่กี่ก้าวก็ต้องหันกลับไปมองอีกครั้ง ราวกับว่ามีความรู้สึกเสียดายที่พลาดอะไรบางอย่างไปการที่คนที่เป็นเพียงเพื่อนร่วมงานสามารถทำให้หัวใจสั่นไหวได้ถึงเพียงนี้ทำให้ผมรู้สึกแปลกใหม่เธอคงไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนั้นเธอยังคงตั้งใจอยู่กับงานในมืออย่างเงียบๆในวันนั้นผมเดินกลับไปรอบๆบริเวณนั้นอีกครั้งไม่มีเหตุผลพิเศษแต่ผมก็อยากเห็นเธออีกครั้งหลังจากวันนั้นผมก็ไปเดินเตร่แถวแผงอาหารบ่อยขึ้นอย่างผิดปกติเมื่อออกจากโกดังผมก็มักจะเลี้ยวไปทางนมอย่างไม่มีเหตุผลและแอบชะง้อดูว่าเธออยู่ตรงนั้นหรือไม่ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจหรือแค่เป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วแค่ว่าถ้าเธอไม่อยู่ตรงนั้นอ้นผมก็รู้สึกว่างเปล่าอย่างประหลาดงานของทีมอาหารค่อนข้างคงที่ทำให้ผมรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าเธอจะอยู่ตรงไหนเมื่อไหร่ตอนเช้าจัดสินค้าสดก่อนเที่ยงอยู่แผนตู้เย็นตอนบ่ายก็ดูแลหรือบะหมี่สำเร็จรูปมีครั้งหนึ่ง ผมกำลังเข็นกล่องผ่านทางเดินนั้นแล้วก็สบตาเข้ากับเธอเราต่างหยุดชะงักด้วยความประหลาดใจ และทักทายกันพร้อมกันอ๋อหัวหน้าสวัสดีค่ะอืมคุณโรสลินก็ทำงานหนักนะบทสนทนาสั้นๆแค่คำพูดเดียวแต่ในวันนั้นผมกลับรู้สึกอารมณ์ดีอย่างประหลาดหลังจากนั้นผมก็มักจะอยู่ห้องพักพนักงานช่วงใกล้เวลาอาหารกลางวันมากขึ้น เพราะเธอมีเวลาที่แน่นอนในการใช้เครื่องชงกาแฟตรงเวลาเป๊ะ สิบสองจุดสองห้า เนอ เธอจะรินน้ำร้อนใส่แก้วเสมอบางครั้งเธอก็ทักทายผมก่อนและบางครั้งเมื่อเจอผมเธอก็ยิ้มเล็กน้อยช่วงเวลาสั้นๆนั้นติดอยู่ในใจผมมานานแสนนานเธอแทบจะไม่พูดอะไรและรอยยิ้มของเธอก็ดูสงบแต่บรรยากาศที่เงียบสงบนั้นกลับติดอยู่ในใจผมได้นานกว่า ผมเคยแอบมองที่ที่เธอนั่งอยู่ สองสาม วินาทีด้วยซ้ำ ถ้าคนอื่นเห็นคงจะหัวเราะแต่ผมกลับให้ความหมายกับแก้วกระดาษอุ่นๆแก้วนั้นวันหนึ่งเธอเป็นฝ่ายเข้ามาคุยกับผมก่อนวันนี้จัดชั้นวางสินค้าอาหารค่ะเธอยิ้มขณะพูดแบบนั้นและผมก็หัวเราะไม่ได้อ๋อหรอครับ มันไม่ใช่คำพูดพิเศษอะไรเป็นแค่การพูดถึงเรื่องงานสั้นๆและเป็นคำพูดที่ใครๆก็พูดได้แต่คำพูดเดียวเท่านั้นราวกับจะแต่งแต้มทั้งวันของผมยิ่งรู้จักเธอก็ยิ่งอยากรู้เธอชอบอาหารอะไร เลิกงานแล้วทำอะไรอยู่คนเดียวหรืออยู่กับใครความคิดก็วนเวียนไปมาผมเคยจินตนาการถึงการค่อยๆจัดสายกระเป๋าที่หลุดจากไหล่ของเธอความรู้สึกที่อยากใกล้ชิดเธอก็เริ่มแทรกซึมเข้ามาในใจผมอย่างเงียบๆทีละน้อยผมรู้สึกใจสั่นเล็กน้อยทุกวันเพียงแค่เห็นรอยยิ้มอันเงียบงันของเธอเธอยังคงเงียบ และผมก็ไม่ได้พยายามเข้าหาเธออย่างหุนหันพลันแล่นแต่หัวใจของผมก็เอ็นเอียงไปทางเธออย่างช้าๆมันเป็นช่วงบ่ายวันศุกร์ห้างสรรพสินค้าวุ่นวายตลอดวันกับการเตรียมจัดโปรโมชั่นสุดสัปดาห์ผมเหงื่อออกมากตั้งแต่เช้าจากการขนกล้องและตรวจสอบใบรายการสินค้าเวลาปิดห้างก็ใกล้เข้ามาแล้ว ผมกำลังพักหายใจอยู่ครู่หนึ่ง คิดว่าถ้าจัดโกดังเสร็จงานวันนี้ก็จบ ผมเดินไปที่โกดังเพื่อตรวจสอบจำนวนกล่องที่เหลืออยู่ในแผ่นเครื่องดื่ม ช่วงเวลานั้นพนักงานส่วนใหญ่ก็กลับบ้าน หรือกำลังเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว โกดังจึงเงียบสงบและดูว่างเปล่า ผมเปิดประตูโกดังและเดินเข้าไป แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอตามมา ช้ากว่าเล็กน้อย เมื่อผมหันไป ก็เห็นคุณโรสลินกำลังถือรายการกระดาษเล็กๆ เดินตามมา เดี๋ยวช่วยเช็คสัตว์ต่อเครื่องดื่มค่ะ เธอพูดพร้อมกับยิ้มเล็กน้อย และผมก็พยักหน้าโดยไม่พูดอะไร ผมไม่คิดว่าเธอจะตามมา หัวใจของผมเต้นระรัว และการที่พวกเราสองคนอยู่กันตามลำพังในโกดังที่เงียบสงบนี้ทำให้ผมรู้สึกตึงเครียดอย่างประหลาด กล่องอยู่ทางนี้ใช่ไหมคะ เธอถามพร้อมกับก้าวเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว และผมก็ชี้บอกทิศทางด้วยมือโดยไม่พูดอะไร ผมเดินตามเธอเข้าไปข้างในลึกขึ้น และแม้จะไม่มีคำพูดใดๆระหว่างเรา แต่ก็มีความเงียบที่แปลกประหลาด ความเงียบนั้นไม่น่าอึดอัด ซึ่งยิ่งทำให้มันแปลกเข้าไปอีก ขณะที่เรากำลังตรวจสอบกล่องที่จัดเรียงไว้ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดัง และเสียงประตูปิดลง เราหันไปมองประตูทางเข้าพร้อมกัน ในช่วงขณะนั้น ไม่มีใครพูดอะไรเลย ราวกับว่ามีคนปิดประตูจากด้านนอก และเมื่อประตูปิดลงความเงียบก็ยิ่งเพิ่มขึ้นผมรีบเดินไปบิดลูกบิด แต่ประตูก็ไม่ขยับเลยผมตกใจ ข้างนอกไม่มีใครอยู่แล้ว และไฟก็ดับลงด้วย ประตูไม่เปิดค่ะ เสียงของคุณลัสลินสั่นเล็กน้อย เมื่อได้ยินคำพูดนั้น ผมก็เริ่มตึงเครียดตามไปด้วย สงสัยตัวตั้งเวลาประตูอัตโนมัติคงปิดแล้วครับ บางทีก็เป็นแบบนี้เหมือนกันตอนที่ไม่มีพนักงาน ผมพูดไปแบบนั้น แต่ตัวเองก็ไม่แน่ใจนัก ผมลองเคาะประตูอยู่ครู่หนึ่ง แต่ห้างก็เงียบสงบเหมือนพนักงานกลับบ้านไปหมดแล้ว และก็ไม่มีใครที่จะมาหาเราด้วย เธอค่อยๆพิงกำแพงและนั่งลง ส่วนผมก็นั่งลงบนกล่องอย่างระมัดระวัง ไม่มีใครพูดอะไร แต่ในความเงียบนั้น เสียงหายใจและความตึงเครียดของเราสองคนก็ผสมผสานกันอย่างเงียบๆ ผมแอบมองเธอ คุณโรสลินกำลังถูแขนด้วยหลังมือ และห่อตัวเล็กน้อย หนาวจังค่ะ ที่นี่หนาวกว่าที่คิดไว้เยอะเลย เธอบอกอย่างเงียบๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในโกดังไม่มีเครื่องทำความร้อน และความเย็นที่เล็ดลอดเข้ามาตามประตูกันเหลว อกและผนังคอนกรีตก็สัมผัสกับผิวของผมด้วย ตั้งแต่ตอนนั้นคืนนั้นก็เริ่มดำเนินไปในทิศทางที่แตกต่างไปจากปกติอย่างสิ้นเชิง ตอนนั้นเองที่ผมรู้สึกถึงการถูกโดดเดี่ยวจริงๆ เมื่อหันกลับไปผมก็เห็นคุณลัสลินสากกำลังจ้องมองมาที่ผมอย่างว่างเปล่า ริมฝีปากของเธอเผยเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีคำพูดใดๆออกมา มันเป็นใบหน้าที่ไม่เชื่อในสถานการณ์นี้มากกว่าที่จะตกใจ เดี๋ยวครับ ผมลองผลักประตูอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลและเหล็กที่สัมผัสกับฝ่ามือก็เย็นเจี๊ยบอยู่แล้ว โกดังมีโครงสร้างที่ไม่มีแสงไฟจากภายนอกเลยแม้แต่ดวงเดียว และหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ติดอยู่บนเพดานก็ดับไปแล้วหลังจากเซ็นเซอร์อัตโนมัติปิด แสงสว่างเดียวคือไฟฉุกเฉินขนาดเล็กจิ๋วที่มุมผนังด้านใน ภายใต้แสงสว่างที่สลัวนั้น เราต่างมองหน้ากันอย่างเงียบสงบ ตอนนั้นข้างนอกก็ผ่านไปนานแล้ว และประตูทางเข้าออกทั้งหมดคงจะปิดไปแล้ว พนักงานกลับบ้านไปหมดแล้ว และกากลางคืนก็เป็นวันหยุด โนปลายเดือน ตอนนี้คงเป็นเรื่องยากที่ใครจะมาพบเราจนกว่าพนักงานทำความสะอาดกระเช้าจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ เมื่อคิดเช่นนั้นผมก็หายใจลึกขึ้นประตูไม่เปิดครับ เสียงของผมต่ำและหนักแน่นกว่าที่คิด ผมพยายามไม่แสดงอาการสั่นไหว แต่ผมเองก็ตกใจมากกว่าใครๆ คุณโรสลินพยักหน้า แล้วก็พิงตัวนั่งลงที่มุมหนึ่งของโกดังอย่างเงียบเงียบเสียงหายใจของเธอเบาและสม่ำเสมอในโกดังอับชื้นและหนาวเย็น พื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยคอนกรีตทั้งสี่ด้านนี้ มีความเงียบสงบที่แท้ซึมเข้าสู่ร่างกายเหมือนความเย็นยะเยือกในฤดูหนาว ผมค่อยๆ นั่งลงบนกองกล่องกระดาษที่จัดค้างไว้ เมื่อมองขึ้นไปบนเพดาน ก็เห็นรอยน้ำค้างที่เปื้อนอยู่เหมือนคราบ และหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็ดับไปนานแล้ว เคยเกิดเรื่องแบบนี้บ่อยไหมคะ เธอถามอย่างเงียบๆและผมก็ส่ายหน้าเล็กน้อย เคยมีครั้งหนึ่งครับ แต่ตอนนั้นมีคนรู้ทันที ตอนนี้เราคงเป็นคนสุดท้ายแล้ว แม้จะไม่พูดจนจบ แต่เราต่างก็เข้าใจกัน โกดังงี ยบผิดปกติ เสียงสั่นสะเทือนของตู้เย็นจากภายนอก เสียงเพลง เสียงพนักงาน เสียงวิทยุสื่อสาร เสียงพื้นหลังที่คุ้นเคยเหล่านั้นหายไป ทำให้รู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งไปเลย การมองหน้ากันก็ยิ่งระมัดระวังมากขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่าการมองเธอเป็นการรบกวนหรือเปล่า แต่ในบางครั้งสายตาที่มองมาก็รู้สึกเหมือนเป็นหลักยึด เธอพิงหลังกับกำแพงและนั่งชันเข่าอย่างเงียบๆ แม้จะใส่เสื้อกั๊กแต่ก็เห็นปลายเท้าของเธอกระดิก นั่นเป็นสัญญาณว่าร่างกายของเธอกำลังเย็นลงเรื่อยๆ ตอนนั้นเองที่ผมคิดขึ้นมาเป็นครั้งแรกว่าเราอาจจะต้องค้างคืนที่นี่ ความคิดนั้นทำให้ปลายนิ้วของผมสั่นอย่างไม่มีเหตุผลเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เพียงแค่นั่งอยู่เงียบๆก็รู้สึกเหมือนร่างกายและจิตใจแข็งทื่อไปพร้อมกัน ปลายนิ้วเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง และความเย็นที่แผ่จากใต้เข่าก็ค่อยๆลามไปถึงต้นขา มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าอยากจะขยับตัว และถ้าขยับก็จะยิ่งหนาวคุณโรสลินพี่ โอหลังกับกำแพงนั่งอยู่อย่างเงียบๆในท่าชันเข่า เธอหายใจออกอย่างเงียบๆ โดยไม่พูดอะไร ความเงียบนั้นกลับฟังดูดังขึ้น ความเย็นเล็กน้อยเล็ดลอดขึ้นมาตามต้นคอและผมก็อดห่อไหล่ไม่ได้ ในขณะนั้นเอง เธอก็หันมามองผม ในสายตานั้นไม่มีคำพูดใดๆ แต่กลับมีความรู้สึกเดียวกับผมนั่นคือความหนาวที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง และความเหงาที่ไม่อาจพึ่งพาใครได้ ผมถามอย่างระมัดระวัง อันนี้อาจจะฟังดูแปลกนะครับ แต่เราขยับเข้ามาใกล้กันอีกนิดได้ไหมครับ เธอเงยหน้าขึ้นมองผมครู่หนึ่ง ไม่มีท่าทีตกใจ แต่กลับเป็นใบหน้าที่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเธอก็ค่อยๆ พยักหน้า การตอบรับเล็กๆนั้นทำให้หัวใจของผมเต้นแรงกว่าที่คิด ผมขยับตัวไปข้างกองกล่อง แล้วค่อยๆนั่งลงข้างๆที่เธอนั่งอยู่ ไม่ได้ใกล้จนสัมผัสกันได้ทันที ยังมีช่องว่างเล็กน้อยระหว่างเข่าของเรา แต่แม้แต่ระยะห่างนั้นก็ยังรู้สึกอบอุ่นกว่าเมื่อครู่มาก ผมรู้สึกได้ว่าไหล่ของเธอสั่นเล็กน้อย และผมก็ค่อยๆเปิดแขนออกเล็กน้อย ราวกับจะบังลมให้เธอ เธอก็เอนตัวเข้ามาหาผมโดยไม่พูดอะไร และในขณะนั้นแขนของเธอก็สัมผัสกับแขนของผมมันเป็นความรู้สึกเย็น แต่แปลกที่ผิวที่ไม่มีความอบอุ่นนั้นกลับให้ความรู้สึกอบอุ่น ผมค่อยๆวางมือลงบนแขนของเธอ เธอไม่ตกใจและยังคงเอนตัวพิงผมต่อไป ผมระมัดระวังแม้กระทั่งการกลั้นหายใจเสียสะของเธอแตะไหล่ของผมเล็กน้อย และผมก็ค่อยๆรับน้ำหนักนั้น โกดังยังคงมืดมิด และกลางคืนก็คงจะลึกเข้าไปอีก แต่ในขณะนั้นมันกลับรู้สึกเหมือนเป็นเวลาที่ไม่มีอยู่จริง เธอไม่พูดอะไร และผมก็ไม่พูดอะไร เราเพียงแค่แบ่งปันความอบอุ่นของกันและกันอย่างเงียบๆแต่ชัดเจน เสียงหายใจ เงียบสงบ และมีความสั่นสะท้านเล็กน้อยอยู่ข้างใน ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะความหนาวหรือเป็นเพราะช่วงเวลานี้แปลกใหม่ เราไม่ได้พูดอะไรกันนานมาก ความเงียบของโกดังราวกับกดทับความรู้สึกที่มองหน้ากันไว้ ผมค่อยๆก้มเสียสะลง ผมเห็นไหล่ของทาระหว่างเส้นผมของเธอ และหัวใจของผมก็เต้นอย่างเงียบๆแต่ดังมากข้างๆเธอ มันใช้เวลานานกว่าจะเอ่ยปาก ผมลังเลในใจนับสิบครั้งราวกับว่า การพูดเป็นเรื่องยากขนาดนี้คุณโรสริน ผมเรียกเบาๆแล้วเธอก็เงยหน้าขึ้น สายตานั้นไม่ใช่ความตกใจ แต่เป็นความรอคอยที่เงียบสงบจริงๆแล้ว ผมแอบมองคุณมาตลอด ผมไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าคำพูดนั้นจะหลุดออกมาจากปาก ตอนแรกก็เป็นแค่ความสนใจที่ผ่านไป แต่พอถึงจุดหนึ่งผมก็ต้องคอยมองหาใบหน้าของคุณโรสลินอย่างน้อยวันละครั้ง ขณะที่ผมพูด ผมก็คอยถามตัวเองว่ากำลังพูดอะไรอยู่ แต่ผมก็หยุดไม่ได้ ถ้าผมไม่พูดในความเงียบนี้ ผมคงจะเสียใจไปตลอดชีวิต เธอจ้องมองมาที่ผมโดยไม่พูดอะไร สายตานั้นกลับยิ่งใหญ่กว่าคำพูด ทำไมเพิ่งมาบอกล่ะคะ คำตอบนั้นพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆ ทำให้ผมรู้สึกโล่งใจขึ้นเล็กน้อย เธอค่อยๆเอนตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น และผมก็เผยเข่าเล็กน้อยเพื่อโอบเธอไว้บริเวณแขนที เอสัมผัสกันก็ค่อยๆอบอุ่นขึ้น แก้มของเธอเข้ามาใกล้จนแตะไหล่ของผม และความใกล้ชิดนั้นก็ไม่น่าอึดอัดอีกต่อไป โกดังยังคงเงียบสงบและเวลาก็ยังคงไม่สนใจเรา แต่ในนั้นเราต่างมอบหัวใจให้กันเป็นครั้งแรก ไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยร่างกายและสายตา เสียงหายใจของเธอสัมผัสกับหน้าอกของผมมันเบา เงียบและอบอุ่น โกดังยังคงมืดมิด และเรายังคงพิงกันอย่างเงียบๆ แต่ตอนนี้หัวใจของเราไม่อาจอยู่เฉยได้อีกต่อไป คุณโรสลินเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยขณะพิงศีรษะกับไหล่ของผม เมื่อสายตาสั้นๆนั้นผ่านใบหน้าของผมและมาที่ดวงตาของผม ผมก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลย ดวงตาของเธอใสและเงียบสงบ แต่ในนั้นมีความรู้สึกที่ชัดเจนอยู่ นั่นคือความสั่นสะเทือน การอนุญาตและคำสารภาพที่เงียบสงบ ซึ่งกำลังรอคอยช่วงเวลานั้นอยู่ ผมค่อยๆเอียงศีรษะลงเมื่อระยะห่างระหว่างลมหายใจหายไป และเปลือกตาของเธอปิดลงอย่างเงียบๆริมฝีปากของเราก็สัมผัสกัน มันเป็นการจูบที่สั้นแล อาเงียบสงบแต่ผมรู้สึกเหมือนความรู้สึกทั้งหมดที่อยู่ข้างในระเบิดออกมาพร้อมกันเธอไม่หลบและผมก็ไม่เร่งรีบความอบอุ่นที่ริมฝีปากค่อยๆลึกซึ้งขึ้นผ่านความสั่นสะเทือนในทันทีปลายนิ้วของเธอแตะแขนของผมเบาๆและผมก็ค่อยๆโอบรอบเอวของเธอ ร่างกายของเราใกล้ชิดกันมากขึ้นและแม้จะแทบไม่มีการเคลื่อนไหวแต่ระยะห่างเพียงอย่างเดียวก็แผ่กระจายความอบอุ่นไปทั่วในความเงียบที่ปกคลุมลงมาเราไม่ได้พูดอะไรเลยเส้นโค้งของร่างกายซ้อนทับกันและเสียงหายใจของเธอก็อยู่ใกล้หูของผมเล็กน้อยในขณะนั้นความจริงที่ว่าที่นี่คือโกดัง และความจริงที่ว่าประตูปิดลงไปแล้วก็จางหายไปหมดผมค่อยๆโอบรอบหลังของเธอและเธอก็เอนตัวเข้าหาผมลึกขึ้นความอบอุ่นในร่างกายของเธอที่ซึมซับผ่านเสื้อกั๊กนั้นอบอุ่นกว่าที่คิดและแผ่กระจายไปอย่างช้าๆผมค่อยๆเลื่อนริมฝีปากไปตามแนวคางของเธอเมื่อสัมผัสกับลำคอเสียงหายใจของเธอก็สั่นแรงไม่เป็นไรใช่ไหมคันตูฮามา อับเมื่อผมถามเบาๆเธอก็จ้องมองมาที่ดวงตาของผมอย่างเงียบๆแล้วค่อยๆพูดว่าเพราะเป็นหัวหน้าไม่เป็นไรหรอกค่ะคำตอบนั้นเพียงคำเดียวทำให้ผมไม่ลังเลอีกต่อไปมือของเธอที่วางอยู่บนไหล่ของผมค่อยๆวางอยู่บนกระดุมเสื้อเชิ้ต และการเคลื่อนไหวที่ระมัดระวังก็เริ่มปลดกระดุมทีละเม็ดอย่างช้าๆผมโอบรอบหลังของเธอและค่อยๆลดตัวลงเธอกอดผมอย่างระมัดระวังราวกับกำลังนอนลงบนกองกล่องที่เข่าของเราสัมผัสกันร่างกายที่ซ้อนทับกันอยู่ระหว่างแขนทั้งสองข้างหายใจอยู่นานและผมก็จ้องมองเข้าไปในดวงตาของเธอแล้วก็ค่อยๆค่อยๆจูบริมฝีปากของเธออีกครั้งในขณะที่ลมหายใจของเราพันกันเธอรั้งเอวของผมเข้ามาใกล้และด้วยการเคลื่อนไหวเล็กๆเพียงครั้งเดียวนั้นร่างกายของเราก็แนบชิดกันอย่างสมบูรณ์ความอบอุ่นที่เสียดสีกันระหว่างเสื้อผ้าความสั่นสะเทือนของผิวหนังที่ปลายนิ้วสัมผัสเมื่อขาของเธอค่อยๆโอบรอบสีข้างของผมผมรู้สึกเหมือนได้ค่ามาแม่น้ำที่ไม่สามารถหวนกลับได้แล้วในโกดังที่ไฟดับกล่องที่กองอยู่และผ้าห่มที่ปกคลุมร่างกายของเราพันกันอย่างระมัดระวังและความอบอุ่นในคืนนั้นก็ลุกโชนขึ้นอย่างช้าๆและชัดเจนเธอหลับไปอย่างเงียบๆในอ้อมกอดของผมความอบอุ่นในร่างกายของเธอที่ส่งผ่านเสื้อกั๊กบางๆอยู่กับหน้าอกของผมเป็นเวลานานและผมก็นอนอยู่นิ่งๆโดยค่อยๆโอบรอบศีรษะของเธอลมหายใจของเธอสัมผัสกับหูของผมอย่างแผ่วเบาและหน้าอกของผมก็ขึ้นลงตามจังหวะลมหายใจนั้นเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าและความมืดก็ยังคงปกคลุมโกดังอยู่เต็มแต่ผมกลับรู้สึกขอบคุณความเงียบนั้น ผมยังคิดด้วยว่าถ้าคืนนี้หยุดอยู่แค่นี้ได้ก็คงจะดีเธอที่อยู่ในอ้อมแขนของผมกอดตัวเล็กน้อยและพิงหลังอยู่และความสั่นสะเทือนที่บางครั้งผ่านไหล่เล็กๆนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะความหนาวหรือเพราะอารมณ์แต่ผมก็แค่อยากกอดเธอให้แน่นขึ้นเมื่อรุ่งเช้าลึกเข้าไปพื้นที่นี้ก็อบอุ่นขึ้นเรื่อยๆไหม ไอใช่เพราะความหนาวหายไปแต่คงเป็นเพราะเธออยู่ตรงนั้นเธอไม่เคยตื่นเลยและเมื่อมองดูเธอผมก็หลับตาลงหลายครั้งแล้วก็มองเธออีกครั้งหลังมือของเธอที่แตะหลังผมความอบอุ่นที่อยู่บนหน้าอกนั้นซึมซับเข้าไปในส่วนลึกของหัวใจผมตลอดทั้งวัน ในหัวของผมเงียบสงบแต่หัวใจกลับสับสนผมยังไม่รู้ว่านี่คือความจริง หรือเป็นเพียงความรู้สึกที่ผ่านไปชั่วขณะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้อย่างชัดเจนในขณะนั้น นั่นคือความจริงที่ว่าผมกำลังกอดใครบางคนอยู่ เธอไม่ได้พูดอะไรตั้งแต่แรก แต่การมีอยู่ของเธอที่เงียบสงบนั้นทำให้หลายสิ่งหลายอย่างในตัวผมสั่นสะเทือน โกดังเงียบสม จนแทบไม่ได้ยินแม้แต่เสียงลมจากภายนอก และความเงียบนั้นกลับทำให้ความอบอุ่นระหว่างเราเข้มข้นขึ้น ผมจึงนอนอยู่ตรงนั้นจนถึงเช้าโดยไม่ขยับตัวเลยขณะที่กอดเธอไว้ ในที่ที่ไม่มีผ้าห่มและหมอนเราได้ใช้เวลาค่ำคืนที่อบอุ่นและเงียบสงบที่สุดในโลกด้วยกัน ผมไม่รู้ว่าหลับไปเมื่อไหร่ เมื่อลืมตาขึ้น เธอก็ยังคงกอดผมอยู่ อย่างเงียบๆ เส้นผมที่ยุ่งเหยิงของเธอแตะคางของผม และความรู้สึกนุ่มนวลนั้นทำให้ผมสับสนอยู่ครู่หนึ่งว่า นี่คือความฝันหรือความจริง โกดังยังคงมืดและเงียบสงบ แต่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของผู้คนจากที่ไหนสักแห่ง ผมลุกขึ้นยืนตามสัญชาตญาณและไม่นานเธอก็ตื่นขึ้น คุณโรสลินตื่นเถอะอะครับ เหมือนมีคนมา เมื่อผมกระซิบเบาๆ เธอก็ขยี้ตาแล้วลุกขึ้น เราต่างรีบจัดเสื้อผ้า เรารีบเก็บผ้าห่มที่กระจัดกระจายและกล่องสินค้าที่วางอยู่ไม่เป็นที่ แล้วก็จัดเครื่องแบบที่ใส่เป็นประจำให้เรียบร้อย และตอนนั้นเองอีด เสียงประตูโกดังเปิดออก พร้อมกับเสียงที่คุ้นเคย หัว น้า มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ หรือว่าติดอยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อวาน เป็นพนักงานกระเช้า เธอมองเราสลับกันไปมาด้วยความตกใจ และผมก็เกาหัวพยายามรักษาสีหน้าให้ปกติ เมื่อวานกำลังเช็คโกดังอยู่แล้วประตูก็ล็อกครับ ลืมมือถือไว้ข้างนอกก็เลยอยู่ทั้งคืน เป็นคำแก้ตัวที่ฝืนพูด แต่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมทำได้ในขณะนั้น คุณลอสสินโซก้มหน้าลงโดยไม่พูดอะไร และผมก็เดินออกไปข้างนอกอย่างเงียบๆ โดยระมัดระวังไม่ให้สบตากับเธอ อากาศยามเช้าอุ่นกว่าที่คิด แต่แสงแดดก็สว่างจ้าเป็นพิเศษ โถงทางเดินของห้างสรรพสินค้าก็วุ่นวายเหมือนปกติ และพนักงานบางคนที่มาทำงานแต่เช้าก็แอบมองเราอยู่เป็นระยะ สายตาที่รู้สึกได้จากด้านหลังนั้นหนักอึ้ง แต่สิ่งที่ยังคงชัดเจนยิ่งกว่านั้นคือคำพูดที่โรซินโซกระซิบไว้ เมื่อครู่หนูไม่เสียใจกับเรื่องเมื่อวานเลยค่ะ แม้แต่วินาทีเดียวน้ำเสียงของเธอส่งบทนิ่ง แต่ความจริงใจที่อยู่ข้างในนั้นผมสัมผัสได้อย่างชัดเจน ผมพยักหน้าอย่างเงียบๆ และคำพูดเดียวเท่านั้นก็วนเวียนอยู่ในหัวของผมตลอดทั้งวัน ไม่เสียใจ ผมไม่รู้ว่าทำไมคำพูดนั้นถึงติดอยู่ในใจผมนาน และลึกซึ้งถึงเพียงนี้ หลังจากวันนั้น สายตาที่เรามองกันก็เปลี่ยนไป เราไม่ได้พูดอะไรกันอย่างโจ่งแจ้ง แต่ก็มีเส้นบางๆที่ชัดเจนเกิดขึ้นระหว่างผมกับเธอ เมื่อเดินผ่านแผนอาหาร เธอก็จะยิ้มเล็กน้อย และผมก็พยักหน้าแทนการทักทายดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมรู้ดีกว่าใครๆว่าความรู้สึกที่อยู่ในสายตานั้นคืออะไรช่วงเวลาอาหารกลางวัน ผมกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมเดิมที่มักจะนั่งคนเดียว แล้วเธอก็เดินเข้ามาพร้อมกาแฟสองแก้วอย่างเงียบๆ วันนี้หนูเลี้ยงกาแฟนะคะ เมื่อวานนี้รอดมาได้ก็เพราะหัวหน้าค่ะ เมื่อเธอพูดแบบนั้นผมก็ยิ้มแล้วพยักหน้า มันเป็นกาแฟจากตู้กดเครื่องดื่มเหมือนเดิม แต่ในวันนั้นมันกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เราไม่ได้คุยกันมากนัก แต่บรรยากาศในความเงียบนั้นแตกต่างจากเดิมอย่างชัดเจน ช่วงเวลาที่เราต่างรู้สึกถึงกันและกันและรอ คอยกันและกันก็เริ่มเพิ่มขึ้นทีละน้อยเย็นวันนั้น ช่วงใกล้เวลาเลิกงาน ผมเดินไปรอบๆร้านอีกรอบอย่างตั้งใจ ผมเฝ้ามองเธอกำลังจัดร้านอย่างเงียบๆจากระยะไกล เธอเงยหน้าขึ้นมองรอบๆเป็นบางครั้งขณะจัดของ และเมื่อสบตากับผมเธอก็ยิ้มเล็กน้อย ในช่วงขณะนั้น หัวใจของผมก็รู้สึกอบอุ่นอย่างไม่อาจอดทนได้ ถ้าสิ่งนี้คือจุดเริ่มต้นของความรัก ผมก็คงกำลังยืนอยู่หน้าประตูนั้นเป็นวันธรรมดา แต่การปฏิสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆกับเธอทำให้ผมรู้สึกใหม่ สำหรับบางคนอาจจะเป็นแค่วันธรรมดา แต่สำหรับผมมันเป็นวันที่พิเศษอย่างแน่นอน หลังจากวันนั้น เธอและผมก็กลับบ้านด้วยกันทุกวันโดยไม่จำเป็นต้องพูดก่อน เรามักจะรอคอยกันอยู่ที่ปลายสุดของโถงทางเดินเมื่อถึงเวลาเลิกงาน วันนี้รอหนูอีกแล้วเหรอคะ เธอถามพร้อมกับยิ้ม และผมก็ตอบโดยไม่ลังเลว่าแน่นอนสิแม้จะพูดแบบนั้น แต่ช่วงเวลาที่รอเธอคือช่วงเวลาที่ผมชอบที่สุด เสื้อโค้ทที่สวมทับชุดทำงาน ผมที่รวบไว้ข้างหลังไม่มีอะไรที่โดดเด่นสะดุดตา แต่ผมก็ยังคงรู้สึกดึงดูดใจ เราทั้งสองต่างอยู่คนเดียว เธอหย่ามาสามปีแล้ว ส่วนผมภรรยาจากไปนานกว่าหกปีแล้ว เราใช้ชีวิตอยู่กับความว่างเปล่าในใจเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ เราทั้งสองจึงรู้ดีว่าความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในโกดังนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความหุนหันพลันแล่น คุณรอสลิน วันหนึ่งขณะที่เรากำลังเดินข้ามถนน ผมค่อยๆจับมือเธอ เธอหันมามองผมด้วยความประหลาดใจ และผมก็มองตอบพร้อมกับพูดอย่างเงียบๆ หลังจากวันนั้นผมก็คิดถึงตลอด ถ้าไม่มีช่วงเวลานั้น ผมก็คงยังไม่กล้าพูดและเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว เธอไม่ปล่อยมือผมกลับจับแน่นขึ้นอีกนิด ถ้าไม่มีหัวหน้าหนูก็คงอยู่คนเดียวแบบนั้นต่อไปเหมือนกันค่ะ สัญญาณไฟเปลี่ยน แต่เราก็ยังไม่ข้ามถนน เราเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง มองมือของกันและกันอย่างเงียบๆคืนนั้น เธอมาที่ห้องพักของผม ห้องเช่าเก่าๆใกล้ห้างสรรพสินค้า อ่า เป็นพื้นอีที่ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย แต่เธอก็เดินเข้ามาอย่างเงียบๆถอดรองเท้า แต่แล้วกอดผมตอนนี้เรากำลังคบกันอยู่ใช่ไหมคะ รู้ใช่ไหม ทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้น ร่างกายของผมก็อุ่นราวกับจะสลายไป ผมไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วที่มีคนเข้ามาหาผมและเปิดใจ อย่างตรงไปตรงมาขนาดนี้ ผมโอบแก้มของเธอแล้วตอบอย่างเงียบๆว่า ใช่ครับ ตั้งแต่วันนี้เราคบกันอย่างเป็นทางการแล้ว เธอหัวเราะ และผมก็หลงไหลในเสียงหัวเราะนั้นอีกครั้ง เรื่องบังเอิญที่เริ่มต้น ในโกดังได้กลายเป็นชื่อของคนรักแล้ว และในที่สุดเราก็ได้รักกัน